ทำไมเราโง่ได้ขนาดนี้ทำไมเราแย่ได้ขนาดนี้ได้แต่แบบนั่งร้องไห้อยู่กับตนเองแบบ วันนี้ผมก็จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเช่นเดียวกัน ขาดทุน 15 ล้าน 6มันแย่ขนาดไหนนะครับคือต้องบอกว่ามันแย่ทั้งเรื่องของความรู้สึกนะครับแล้วก็แย่ทั้งเรื่องของ ความมั่นใจแล้วก็เสียกำลังใจกับการที่เราต้องขาดเงินทุนก้อนใหญ่ไปถามว่าตอนนั้นเรามีเงินเยอะไหมเราก็มีไม่ได้เยอะจากเงินทุนทั้งหมดประมาณ20 ล้านโดนไปวันเดียว15 ล้าน 6มันเจ็บหนักครับเพราะว่าเราทั้งเชื่อ ในสิ่งที่เราไม่ควรเชื่อคือเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเราเอง เชื่อ คนอื่นที่เขามาบอกเราโดยลืมแผนการที่เราวางไว้สุดท้ายคือเราไม่ยอมทำตามแผนหรือตามระบบที่เราคิดค้นขึ้นมาหรือว่าวางแผนเอาไว้ทำให้เราเสียหายหนักคือ เรียกว่าเสียใจมันยังน้อยไปครับเรียกว่าต้องบอกว่าเสียความรู้สึกและเสียใจกับตนเองเสียทุกอย่างนะครับในตอนนั้นไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกครอบครัวได้แต่แบบนั่งร้องไห้อยู่กับตนเองแบบ3 วันคือทำไมเราโง่ได้ขนาดนี้ทำไมเราแย่ได้ขนาดนี้ ทำไมเราไม่ทำให้ดีกว่านี้และถ้าเรากลับมาไม่ได้ครอบครัวเราลำบากจะเกิดอะไรขึ้นมันคิดไปต่างๆนานาครับมันเหมือนคนที่ผิดพลาดอกหักอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันรุนแรงมากๆนะครับกว่าจะกลับขึ้นมาได้ ในวันนั้นเอาจริงๆถ้าไม่ได้กำลังใจจากคนรอบตัวที่ เขาไม่รู้หรอกว่าเราเสียหายจากการขาดทุนแต่เขา support เราอยากให้กำลังใจเราอะเราอาจจะทำอะไรที่แบบผิดพลาดหนักๆกว่านี้ไปก็ได้เพราะ แทบจะหมดตัวเลยนะครับผมฉะนั้นสิ่งเนี้ย เราไม่ควรเชื่อคนอื่นมากกว่าแผนการเทรดแล้วพอการขาดทุนหนักๆเนี่ย มันเป็นการขาดทุนจากหุ้นที่เราคิดว่ามันน่าจะมีอนาคตเชื่อข่าวเชื่อ story แต่ไม่ได้เชื่อเลยว่า ข่าวนั้น story นั้นมันจะมาทำร้ายเราในอนาคตหรือเปล่ามันทำให้ผมเนี่ยเลยเลิกที่จะเชื่อในข่าวใช้ผมเชื่อในกราฟเชื่อในการวางแผนที่ถูกต้องมากกว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่เชื่อข่าวอีกเลยและผมก็จะไม่เคยขาดทุนหนักๆแบบนั้นอีกเลยวันเดียวที่โดน15 ล้าน 6จากหุ้นตัวหนึ่งที่ออกจากตลาดไปแล้วนั่นแปลว่าถ้าวันนั้นผมไม่ได้คัดลอสไม่ได้ตัดขาดทุนเหลือเงินแค่เศษๆกลับมาวันนี้ผมก็จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเช่นเดียวกันเงินอาจจะหมดตัวอาจจะเกิดอะไรที่แย่กว่านี้อีกก็ได้ฉะนั้นให้ผมเรียนรู้ว่าทำ สิ่งเดียวที่ผมเรียนรู้จากกรณีเคสนั้นที่ดีที่สุดคือผมมีวินัย ที่ยังกล้าคัดลอสในวันที่ผิดพลาดหนักๆไม่ดื้อไม่ฝืนไม่รั้นจนทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงและเลวร้ายไปมากกว่านั้นผมจึงจำเสมอว่า เมื่อเราเทรดแล้วผิดพลาด เรายอมเสียแขนเสียขาดีกว่าเสียหัวใจไปนะครับผมฉะนั้น พยายามนะครับทุกคนต้องพยายามมีวินัยในการลงทุนให้ได้แม้วันที่ผิดพลาดหนักๆคุณยังมีเงินทุนเหลือและยังมีโอกาสที่จะกลับมาในอนาคตผมขอเป็นกำลังใจให้ครับ